หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา คนตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
ปะปะปะ ครับ พี่เดี๋ยว เขามีอะไรกัน นี่นะครับ มีอะไรกัน
สามพัน แต่สั้นมาไปนี่ ตาสั้นเยอะแฮนมาครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว
เอามาครับมาเชิญเชิญพี่น้องนะครับ
นี่ คนรอ คนรอคนรอ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเชิญกันได้
ไอ้เนี่ยมันนี่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วครับ
ครับครับ
เชิญพี่น้องครับโอ้ย
ใครอยู่ใครอยู่เลย
จมูกจมูกจมูก เสียง สายปวดประทุน เสียง
เดินมาลูกเดินมา
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งบ่เคยเห็นองค์อิงตัวเป็นๆมาก่อนครับบ่ได้เหยียบเหยียบครับใช่ครับ ตัวเห็นครับ
เอาพี่น้องนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เจ้าหมู่ที่สิบสี่ของเฮาเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนขอสวัสดีอีกครั้งขอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือว่าวันนี้เป็นกิจกรรมภายในชุมชนหมู่บ้านของเฮา พี่น้องหมู่ที่สิบสี่นะครับ
ครับ
ซึ่ง นะครับทุกๆปี คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอสงกรานต์ตั้งแต่คนมีที่ไปอยู่กับคุณตาคุณยายเด้อ แล้วก็คุณแม่สุภาพน้ำวงศานี่ล่ะพร้อมกับ ผมผู้ใหญ่บ้าน บ้านนายชัยน้ำวงศา เมื่อนี้พร้อมกับครอบครัว นะครับของลูกๆของคุณแม่สุภาพน้ำวงศา นะครับพร้อมกับ เทวาวงศาคณะญาติ เมื่อนี้ ผู้ซึ่งยินดีและก็ดีใจหลายครับที่ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าที่เป็นท่านผู้นำเมื่อนี้ท่านนะครับสปต นะครับสมบูรณ์นายกน้ำเดือนห้าท่านผู้ซอยนะครับ เทวราชอุดมรักษ์ท่านผู้ซอยอ่าผู้ซอย สุวรรณาธิราธิคุณ เมื่อนี้พร้อมกับชุด ชรบเนาะชุดอปพล นะครับ ตาท่านนะครับแต่ว่าท่านผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมกับคณะกรรมการหมู่บ้านมื้อนี้ก็ยังเห็นอยู่คือเก่านะครับก็ขอขอบคุณมื้อนี้นะครับทั้ง ลูกๆคุณแม่สุภาพ ผมผู้ใหญ่บ้านโดยการนำของพี่ชายใหญ่ปาหมอดนวงศาผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับแล้วก็ อาอานกเอ็ด แขกรอดหรือข้อจอนะ เออข้อจอเขาเขาเอิ้นข้อจอ คมจอแปลว่ายังก่อน
บะ
ข้อจอแปลว่าคมจวด
<laughs>
แล้วก็นะครับอ่าน้องไก่ลานุ่มโจ ยุมนิน พร้อมกับ
เอาป่ะบ่เข้าไปน่ะ เห็นไหม
ลูกสาวศิลปิน
เอาเว้ยบ่เป็นไห้เท้า
ของวงการหมอลำน้อง มาแล้วอยู่หันพร้อมกับทีมงาน ในตอนนี้นะครับพร้อมกับ ถือว่าครอบครัว พี่ๆน้องๆลูกๆบางเทีก็ได้เพื่อ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย พอลุงไงแค่คนแก่คนสามารถนำพอลุงเอง ยังคุณตกคุณน้ำคุณเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ไปหน้ารถไถทุกคน มื้อนี้หลังจาก ได้รดน้ำดำหัวแล้วผมว่ากับคงจะมีแตะวุฒิ
สอนแม่ลูกคนถ่ายรูปคู่กัน
บอกเลยขอแสดงความขอจออ่าข้อจอเด้จอจอขอจอแปลว่ายังคุณแม่ สอจอแปลว่าเสียใจ
บ่เห็นบ่เห็นเราบ่เห็นเด้อน่ะ
เสียใจครับบอกเลย มื้อนี้เป็นกิจกรรม
<laughs>
ภายในแต่ละลูกหลานมาเด้อ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของวงการครับมื้อนี้ วันนี้เป็นวัน
ครับ
เกิดของคุณพ่อสงกรานต์นวงศา
เอาบักหลาขึ้น <laughs>
นะครับสามีของผมทุกปีนะครับโอ้ยจริง ที่บอกกับมาเบิ่งอยู่แถวนี้นะ นะครับโอ้ยอากาศดี คุณพ่อแม่สวัสดีครับทุกท่านครับเชิญเชิญเด้อ เอามามาระวังอย่างเดียวระวังอย่างเดียวคือ ลื่นนะครับคุณจักรบาลลื่นอยู่เนาะ เออลื่นเดี๋ยวว่าลื่นเนี่ยนะครับบ้านเรากันว่าลื่น นะครับ มื้อนี้ เอาคุณแม่สุภาพนะครับถือว่ามื้อนี้เป็นประธานใหญ่ท่านนะตัวแทนของสงกรานต์กับลูกๆเด้อแล้วก็ที่นี่พิธีการโดยคุณพ่อประชันพนินาซึ่งเป็นถือว่าผู้ ทรงคุณวุฒิผู้สูงอายุผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านของเราที่พาลูกเต้าพาอย่างมาทำทุกปี ปีนี้นะครับขอบคุณหลายๆ
เอาหักแพงแบ่งปันกันครับมื้อนี้ โอ้ยเครื่องเสียงไหมแหลมคือหลาย ข้อข้อจอ
เข้าใจ
ของแท้
ไปตั้งไก่พวกเราจอหัวยิ่งมองนี่ก็สิ
เขาว่าหนาแม่แม่นี่
เอาวะเอาขยับเข้ามาครับบัดนี้
หนาเขาว่าหนาแม่แม่จะพาแม่ด้วย
เอา โอ้ปรับอยู่เบิดมือ
อย่ามาเด้อเขาสวยอยู่เด้อ อย่าหามาเด้อ
ปรับอยู่เบิดมือครับก็เคียงเสียงสาวหน่อยเพชรบ้านแพงกับเพชรลำเพลินเนาะ
<laughs>
มาเอามาคุณแม่อื่นแล้วครับเชิญครับมามา
เอาเข้ามา มาแล้วนุ่มตัวเอามา พร้อมกับ ทั้งสีภรรยา นะครับผู้ใดเนี่ย เออ ครับผู้ใด ครับ
มาลูกมามามาอนงนุชมา
เอามา เอาเที่ยวผู้ใหญ่บ้านกับมาวันนี้วิทูลสายจวดนะครับมานำกัน ขอบคุณขอบคุณครับมื้อนี้ที่มีกิจกรรมอย่างนี้ที่บอกให้ฟังความมื้อนี้รถนะครับถือว่า ตัวแทนของทุกๆครัวเรือนครับ
โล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 
ฟังไปแล้ว เอา เอาสู่พิธีแล้วครับตอนนี้เอาสู่พิธีเราเด้อมากมากครับ
สองสามสี่
หลานสาวน้องนีน่ามาแล้วครอบครัวครับคนละทั้ง
โล
น้องนีน่าอภัสรา
โลโล
น้องมุ้งยิงก็มาแล้วนะทั้ง
สองสามสี่โลโล
เออ ตัวแทน สอนรถทั้งบัตรสาวน้อยแล้วก็ ทุกคนทุกคนนี่ นี่ลูกหลานสาว มาเสียรถมาเอาเชิญมาทุกคนครับ จะได้เข้าสู่พิธีการแล้ว
ครับครับ
มาเด้อ นะครับมามา
หมื่น
สำไหนสำหนึ่งบ่ได้พ้อกันเด้ครับปีหนึ่ง แต่เงี้ยเดียวกันก็บ่พ้อกันจักเทีย นี่ถือว่ามาพ้อกันโดยบ่ได้นัดหมาย
สวัสดีครับครับ
แต่ว่าผู้นัดก็คุณแม่นัดอยู่แต่ว่าลูกบ่ได้นัดกัน แม่นัดนี่มา โอ้ โอ้ยไปนอนไปบอกเอาว่างก่อน
มาพอ
แนวมักแนวมัก
อืม
ความนั่น
อำนาจเด้ นะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ สัคเคกาเมจรูเปจุนวาตเตจันตติเขวิมาเน ทีเปรัตเทจัคคาเมตโลนะหาเนเทหวัตุเขเต ภุมาจยันตุเทวาชราธาวิสเมยถาสัมปตนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนันโต ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุเทวดาเจ้าเราเทพารักษ์ทั้งหลายอาทิตย์สังสุขลาเด้อ มื้อนี
สามเมษายนแต่ไปสงกรานต์เดือนมามีได้พา ครอบครอบครัวลูกหลานน้ำหงสาเข้าอยู่ที่วงหมอลำพ่อหลานผู้มาเทวดา รักสมรักษาครอบครัวได้พา ทุกชีวิตทุกคนอยู่ดีมีสุขเป็นความเจริญความเจ็บเจ็บใดความไข่ได้ที่ พี่น้องมุสีเบิด พี่น้องมุสีกับเบิดอยู่นี่เนาะเทวดารักษาอยู่สีเข้าอยู่นั้นจึงขออาราธนา